สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คนเก่าแหละจ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดต อัปเดตอันข่าวสาร งานบวชครูชินจัง แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็สิเห็นแล้วล่ะเนาะโอ้ย คนยังมาหลายคักหลายแน่แต่พี่น้อง บอสเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะเพิ่นเป็นเจ้าภาพเบิ่งไฟจากถนนใหญ่จากวัดจากบ้านครูชินจังไปวัดถนนใหญ่เปิดไฟ ติดไฟซะแม่นงามคักงามแน่พี่น้องบัดนี้อั่นโปรยทานเด้อบัดนี้พี่น้อง โปรยทานก็โปรยบ่แม่นน้อยๆเบิ่งอั่นแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้บ่แม่นน้อยๆเนาะจักว่าบ้านฮักทางไหนแหน่เนาะพี่น้อง เจ้าหมู่เจ้างึดบ่แต่แม่นเพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่ป๊าด คนมาหลายแท้มาเอาบุญใหญ่ หลายแรงพี่น้องสาธุสาธุพะนะเพิ่นว่าบัดนี้อั่นพอบอสขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านเลาขึ้นมาเลาเอาเงินเป็นแบงก์โปรยทานครึ่งแสนว่าซั้นพี่น้อง ผู้ใดได้แหน่บ่น้อผู้ใดได้เงินแบงก์แหน่น้อพี่น้องถ้าแม่นเพิ่นเฮ็ดสมศักดิ์ศรีเพิ่นคักให้อั่นเพิ่นเฮ็ดเสียเฮ็ดไปเท่านี้เสียไปเท่านี้เนาะเฮ็ดบุญไปเท่านี้เป็นล้านสองล้านเลาสิได้มาเป็นสิบล้านพู้นล่ะพี่น้องหมู่เจ้าว่าบ่บ่อันอย่าด่ามาเด้อนี่มันเป็นความจริงเดะเบิ่งแหน่อันบุญโปรยทานเลาก็บ่แม่นน้อยๆแล้วก็จ้างหมอลำก็สามแสนกว่าพู้นเดะพี่น้องเลาเว้าบัดนี้ก็โปรยทานเจ้าภาพ การเลี้ยงแขก การอิหยังมีแต่อั่นเพิ่นเบิด พี่น้องเลาเป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพเลยแหมบัดนี้ก็เบิ่งดูเลาโปรยเงินโปรยทอง พออั่นตอนเพิ่นตัดผมพี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่ตอนตัดผม อั่นพ่อเพิ่นก็ยืนพ่ออั่นครูชินจังพ่อนาคนั่นก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเทิงยายเทิงย่าขี้ไห้เทิงครูชินจังน้ำตาซึมอยู่ตลอดเลาภูมิใจหลายเลาได้บวชบวชก็บวชแบบ โอ๊ยแบบศักดิ์ศรีอีหลีอลังการอีหลีพี่น้อง อั่นพ่อนาคเพิ่นก็น้ำตาซึมพ่อเพิ่นก็น้ำตาซึมเนาะดีใจยายเพิ่นย่าเพิ่นแม่นแต่บอสเองเลาก็ปลื้มเลาก็น้ำตาซึมคือกัน โอ๊ยแต่แม่นเลาเฮ็ดให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทอง <coughs> พาลูกๆอั่นค่ายโตเกียวร่ำรวยทุกคนเด้อบอสบิ๊กเอ้ยเจ้าแต่แม่นแม่นกเลาก็โอ๊ยเป็นราศีเลาจับคักพี่น้องย่างคู่กันนั่งคู่กันกับลูกกับผู้ใหญ่บ้าน เลาละราศีจับ เลาละงาม ลูกเลาพาไป อั่น เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเนาะ งามว่าซั้น ย้านแต่แม่บ่งาม ตอนนั้นพาแม่ไปแหม พี่น้องเบิ่งคลิปเลาก็เป็นตารักหลายบัดนี้ เลาละงาม ราศีจับ จั่นเลาภูมิใจแม่นกเอ้ย เจ้าภูมิใจคัก แต่เจ้า อั่น คนอื่นก็ภูมิใจแทนเจ้าคือกัน เจ้ามีลูกชายดีพี่น้อง ลูกชายเพิ่นซะแม่นเก่ง ยังบ่ทันถึงปีเลย มาสร้าง อั่น ก่อร่างสร้างตัว อั่น ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค หมอลำซิ่ง บัดนี้ก็เป็นผู้บริหารอีสานนครศิลป์อีกพี่น้อง เบิ่ง แล้วก็หลายหลายอย่างที่เลาเฮ็ดแหมพี่น้อง ซะแม่นเลาเก่งหาย อั่น เข้าไปเบิ่ง อั่น แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะจ้ะ <coughs> สุดยอด เคย เคยดูหน้าเวทีตอนมาปู่แก้วสมิงพรายว่าซั้น ปังมากค่ะ ปังมากๆจ้า คนหลายคักแน่ สวยงามพะนะ เพิ่นว่า สะออนคนหลายคัก พู้นน่ะ มีแต่คน อั่น ส่งรูปหัวใจยกนิ้วโป้งให้พี่น้อง สาธุบุญ สาธุนำแหน่จ้า <coughs> สะออนหลายพี่น้อง ปานงานประ ปานงานประจำจังหวัดพะนะ <coughs> ข้อยก็เริ่มบ่มีเสียงนี่แหละพี่น้อง ข้อยเป็นภูมิแพ้ เย็นเย็น งานใหญ่มาก งานใหญ่มาก คนหลายคัก คนคักแน่จนล้น สะออนคนเยอะมาก งานยิ่งใหญ่มาก สาธุ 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 อนุโมทนาสาธุด้วยนะครูชินจังว่าซั่น มีแต่คนยกมือสาธุ สาธุ สาธุ พู้นน่ะ มีแต่สาธุเบิดพี่น้อง <coughs> สะออน สะออนหลาย ใจจริงอยากไปมากมาก แต่ไม่มีเพื่อนไป ไม่ได้ไปเลยจ้ะว่าซั่น ผู้นี้อยากไป ป๊าดป๊าด คนหลายคักพี่น้อง คนเยอะมากค่ะ พ่อนาคเย็นหัวบ่จ้า เย็นหัวบ่ว่าซั่น งานบวชที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เจ้าภาพงานนี้คือบอสบิ๊กกับค่ายโตเกียวมิวสิค อีสานนครศิลป์ เสียดายบอสโนดบ่ได้มาร่วมงานนำพะนะ พี่น้อง สุดยอดเลย เพิ่นว่า สาธุ สาธุพะนะ พี่น้อง มีแต่คนสาธุ สาธุพะนะ สวยงามมากว่าซั่น ยิ่งใหญ่อลังการกับค่ายโตเกียวมิวสิก มีผู้บริหารไฟแรงอย่างบอสบิ๊กจ้ะ ผู้ใดก็ภูมิใจ ผู้ใดก็ยื่นย่องลาวเนาะ เป็นตาภูมิใจเด้อแม่นกเจ้านะ สุดยอดเลยจ้า สุดคนเยอะมากค่ะ สะออนคนเยอะมากจ้า พ่อนาคดูมือ ดูมีออร่ามากค่ะ ออร่าตั๊ว งานใหญ่ปานนี้พี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ งานใหญ่ปานนี้ ลาวก็ดีใจเนาะ เบิ่งลาวนั่งอยู่น้ำตาก็ซึมสิไห้ ลาวน่ะ เทิง เทิงอันพ่อเพิ่นเนาะ เทิงพ่อ เทิงตา เทิงยาย อันถ้าแม่นเพิ่นได้มีหน้ามีตา เฮ็ดบุญใหญ่ ได้บุญใหญ่อีหลี เพิ่นก็สิบ่คิดเด้ว่าใหญ่คักใหญ่แน่ปานนี้ เพิ่นก็ว่าสิบวช เพิ่นตอนเพิ่นเว้าเนาะ ครูชินจังก็บ่คิดว่าอันบอสสิเฮ็ดให้ใหญ่ปานนี้ว่าซั่นว่า บัดแล้วว่าซั่น เพิ่นมาไปจ้างหมอลำ ก็ว่าแต่สิเฮ็ดน้อยๆ เพิ่นไปจ้างหมอลำตั้งสามแสนกว่าว่าซั่น เอ้า เฮ็ดก็เฮ็ดว่าซั่น ลาว ลาวก็ตกใจคือกันเด้ ครูชินจังก็ได้พี่น้อง ลาวบุญ ถ้าแม่นสร้างบุญสร้างกุศลมานำกันล่ะเนาะพี่น้อง เพิ่นจั่งได้ค่อยมาร่วมบุญกันคักบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดไปเท่านี้ เสียไปเท่านี้ เพิ่นสิได้มาก็เป็นอันสิบล้าน ยี่สิบล้านพู้นล่ะ ขอให้เจ้าอันเจริญรุ่งเรืองเด้อบอส พาลูกพาอันค่ายโตเกียวเจ้าให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไปเด้อบอสเอ้ย ก่อนมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อล่ะจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย